สีสันของดอกต้นหางนกยูงที่สวยงามครับสีส้มอมแดงตัดกับสีของท้องฟ้าที่โปร่งไม่มีเมฆ อยู่ในช่วงเที่ยงนะครับ ด้านข้างถนนมิตรภาพการจราจรที่คับคั่ง รถราที่วิ่งกันด้วยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โบราณสถานโบราณวัตถุหรือว่าศิลปะวัตถุ นะครับ คืออะไร พาเพื่อนๆมาดูเลยครับ นี่คือเนินหินทรายนะครับเป็นเนินที่สูงขึ้นมาหน่อยนึง นะครับ หินทรายที่นี่เราเรียกว่า แหล่งหินตัดสีคิ้วครับ ที่นี่ก็คืออำเภอสีคิ้วครับ นี่คือลักษณะของหินทราย ที่เป็นแผ่นขนาดใหญ่ก้อนขนาดใหญ่ และก้อนขนาดเล็กที่ถูกตัดแบ่งซอยออกไป เอาไปทำอะไร หินที่นี่ก็คือเอาไปทำปราสาทขอมครับ ปราสาทขอมที่อยู่บริเวณแถวๆนี้ใกล้ๆก็จะอยู่ที่อำเภอโนนสูง กลุ่มปราสาทที่อยู่ที่เมืองเสมา อย่างเช่นปราสาทเมืองแขก ปราสาทโนนกูปราสาทเมืองเก่า ไกลออกไปอีก อในเขตของอำเภอเมืองโคราชก็เป็นปราสาทพนมวัน ไกลไปทางทิศตะวันออกไปอีกก็ที่ ปราสาทพิมายครับอำเภอพิมาย เรามาดูเลยครับ ลักษณะของหินทรายสีเทาเข้มครับ เห็นไหมครับ เส้นตรงเลยครับเนี่ย แสดงว่าร่องนี้ถูกลำเลียงไปแล้วครับถูกตัด แล้วก็นำออกไปแล้วครับเห็นไหม นี่คือฝีมือของ บรรพชนของเราในช่วงแปดร้อยปีถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมาครับ นำหินตัดพวกนี้แหละไปสร้างปราสาทขอมนะครับ บางส่วนที่ถูกย้ายไปสร้างปราสาทแล้วแล้วก็ บางส่วนที่ เซาะร่องไว้นะครับเห็นไหม เซาะร่องไว้นะครับความลึกประมาณห้าสิบเซนนะ สี่สิบถึงห้าสิบเซนนะครับ ความกว้างความยาวของแผ่นหินที่ตัดแบ่งไว้เนี่ย ประมาณห้าสิบต่อ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเซนนะครับถ้าก้อนใหญ่ก็นู่นสองเมตรนะครับ ก้อนยาวก็มีครับตัวนี้ตัดแบ่ง ซอยเป็นช่องเป็นก้อนเล็กๆตัวนู้น เส้นยาวเลยครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือยังไม่ได้ ลำเลียงออกไปนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเอาออกไปแล้วนะครับเอาไปใช้งานแล้ว ส่วนนี้เอาไปแล้วครับ เห็นร่องรอยการตัดนะครับ ตรงนี้ก็เลย ได้ชื่อว่าเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปะวัตถุนะครับของกรมศิลปากรนะครับขึ้นทะเบียนไว้แล้ว เป็นแหล่งโบราณคดีนะครับ ที่เกี่ยวเนื่องกับ งานศิลปะขอมโบราณ ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบแปด นะครับ ช่วงนั้นอารยธรรมขอมได้แผ่ขยายมา ที่เมืองเสมาหรือว่าที่โคราชนะครับ แหล่งหินพวกนี้แหละนำไปสร้างปราสาทขอมครับ เขาเรียกว่าหินทราย เห็นไหมครับ ในส่วนที่ยังไม่ได้ลำเลียงไปยังไม่ได้ตัดออกไปครับก็จะ เห็นร่องรอยการเซาะร่อง เตรียมที่จะตัด เห็นไหมครับ เส้นกว้างเส้นแคบก็มีครับเห็นไหม ตรงนี้เส้นกว้างมากครับ แล้วก็มีลักษณะเป็น เป็นรูวงกลมด้วยนะครับทรงกลมเลยนะเป็นเบ้าของทรงรีก็มีเห็นไหม เป็นลักษณะลึกลงไป นะครับ ทางนี้ก็เป็น วงกลมครับทางนี้นะ ตรงนี้ร่องแนวยาวเลยครับเห็นไหมครับ แหล่งหินตัด ก็จะพบเจอได้ทั่วๆไปที่ภูเขาหินทรายนะครับในภาคอีสานของเรา ก็มีเยอะนะครับตั้งแต่นู่นเทือกเขาภูพานนะครับ ทางอีสานตอนบนนะครับแต่ว่าปราสาทขอมส่วนใหญ่แล้วจะถูกสร้างที่อีสานตอนใต้ฉะนั้น หินทรายที่เขานำไปสร้างปราสาทขอมนั้นก็จะอยู่ที่ เทือกเขาพนมดงรัก นะครับ แหล่งหินตัดที่เทือกเขาพนมดงรักนั้นก็เยอะนะครับแล้วก็ที่นี่เลยครับนี่ แถวแถวละแวกนี้ก็คือ เทือกเขาดงพญาเย็นนะ ติดทางโซนอำเภอสีคิ้วอำเภอปากช่องโคราชนะครับแล้วก็ทิศตะวันตกไปนู่นก็เป็นสระบุรีครับ กินพื้นที่ประมาณ หนึ่งตารางกิโลเมตรนะครับในส่วนของตรงนี้นะ อยู่ติดกับ นี่เลยครับถนนมิตรภาพ ถนนหมายเลขสองครับ สระบุรีหนองคายนะครับ ถนนสายหลักของประเทศไทยเลยครับ ตรงนี้เป็นลักษณะ เป็นทรงรีทรงกลมนะครับ ตรงนี้เป็นแผ่นใหญ่ที่ยัง ไม่ได้ถูกตัดไปนะ ตรงนี้ก็คือนำไปแล้วครับนี่ เป็นร่องใหญ่เลยครับสี่เหลี่ยมพื้นผ้าขนาดใหญ่เลยครับ ประมาณสิบ สิบคูณห้าเมตรครับนี่ ตรงนี้นะ หลังจากนี้ผมก็จะไป เที่ยวชมปราสาทที่อำเภอสูงเนินครับ สูงเนินนี่ก็จะเป็น เมืองที่เราเรียกว่าเมืองโบราณเมืองเสมาในยุคทวารวดี ทวารวดีนะครับในยุคนั้นนะ เมื่อพุทธศตวรรษที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ถึงประมาณ สิบห้า นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นยุคของศิลปะขอมนะครับเข้ามาเจริญรุ่งเรืองในแถบอีสานตอนใต้โดยเฉพาะในเขตจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับอีสานตอนใต้นะ ปราสาทก็จะถูกสร้างในบริเวณนี้เยอะนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กับศูนย์กลางของศิลปะขอมก็คือที่ จังหวัดเสียมเรียบ หรือว่ายโสธรปุระนะครับ เมืองหลวงของ อาณาจักรขอมโบราณที่ประเทศกัมพูชาครับนครวัดนครธม นี่คือแหล่งวัตถุดิบในการสร้างปราสาทขอมของประเทศไทยครับ ที่อยู่ใกล้ละแวกนี้ก็คือที่ อำเภอสูงเนินอำเภอเมืองและก็อำเภอพิมายของจังหวัดนครราชสีมาครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับแหล่งหินตัดสีคิ้วอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาครับ